สวัสดีค่ะ
อ้าว อหย่างเนี่ย
สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้มาพบกับ Lumyai อีกแล้วนะคะ วันนี้มาทะเลค่ะ
ก็น้อยๆมันเสียไปแซ่น้ำ
แต่ไม่ได้มาเที่ยวนะคะ
เพราะว่า
<laughs> มาหาหอยค่ะ เห็นเขาบอกว่าน้ำลงค่ะ
ก็หลายหน่อย
น้ำลง
แม่ไม่ได้จะเอาสีน่ะแต่เบิ่งแล้วเพราะ
แล้วมีหอยเยอะเขาว่าอย่างเงี้ย
ขาว
ก็เลยมาดู
ร้อน ดี
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะคะ มีเรือยอชต์ด้วย ให้ดูบรรยากาศก่อน ตอนนี้อยู่แถวบ้านอำเภอนะคะ อยู่ตรงบ้านอำเภอ น้ำลงค่ะ ช่วงนี้น้ำลง น้ำลงเยอะ ก็เลยว่าจะมาหาหอยนะคะ มาดูกันนะคะว่า เขาพากันหาหอยอะไรนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาพบกับพี่เกรียงนะคะ ดูนะคะ วิธีการ เขาหาหอยนะคะ
หาหอยนางรม
หาหอยนางรมนะคะ เขาแคะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง อ๋อ เขาก็เทาะอย่างนี้นะคะ
อ้าว
อ่า
อะไรนะ หลุดไปครับ
อ๋อเขาก็เทาะเขาดูอย่างนี้นี่เองเนี่ย
แล้วมีอุปกรณ์ในการหาด้วย
อ๋อ ต้องมีอุปกรณ์ในการหา เนี่ย เขาแคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวก็เคาะ เคาะดู เคาะ เคาะ เคาะดู อ๋อ เคาะดูแล้วมันก็จะเป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็จิ้มออกมา แต่มันตัวเล็กอะ
อ๋อ แต่มันตัวเล็ก
แต่
อ๋อ เขาก็เทาะอย่างนี้ที่เห็นเป็นอย่างนี้เขาก็เทาะแล้ว
ใช่
อ๋อ ดูสิ
เนี่ยเนี่ย
มันเฟี้ยวมากเลย
เนี่ย
ใส่พญานี้เจ้าได้อีบอ
นี่เด้
ใส่เบิ่งกันนะใส่เจ้าอะ
มาแค่ ทอเสร็จแล้ว
ไหน อ๋อ
แต่ทอเสร็จแล้วมาไงเอา
คุณโออุปกรณ์การกระเทาะนะคะ อื
ก็เรียกว่า
ม
สับปะนกนะครับ
อะไรนะคะ
สับปะนก
สับปะงก
สับปะนกสับปะนก
สับปะนก
ไม่ใช่สับปะหก
อ๋อ
การห้องนอน สับปะรดนะ
เออ
ด้วย
อืมไหนคะ
แกะเอาเลยเนี่ยเนี่ยเทียบเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่นี่นี่
โอ
แงะให้แล้วเนี่ย้แกะเอาเลย
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองไหน คุณแคะจังไหน ตอกเอาสิ
นี่นะครับต่อฝามันออกแล้วก็
เออฟ้ามันออกแล้วมันเป็นไงตัวน้อย
ตัวนี้มันเน่าครับ
อ๋อ ตัวเน่าบ่เอา โอ้ เต็มเลยเด้นี่ คุณน่ะเบิ่งพี่เกียงค่ะ พี่เกียง พี่เกียงเพิ่นเป็น มืออาชีพเด้
professional
เพิ่นมืออาชีพ
professional
เพิ่นเออใส่ใส่ใส่
นี่ไง นี่ไงครับ
ไหนคะ
นี่ไง
ไหน โอ้ มันเป็นอย่างนี้เราก็แกะ แกะแล้วเราก็เอาน้ำมาใส่เลยแม่นบ่
เอาใส่คุเลยครับ
เอาใส่คุเลย เอาใส่กระคุเลยบ่
อืม
อ๋อไหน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 ดูสิ โอ้เจ้าคือเฮ็ดเป็นวะ
เมื่อนั้นเขาหาไปไม่ได้หลายไปไหนนะ
บ่
หาไปเซน้ำล้างน้ำแล้วมันฟูขึ้นเลยเนี่ยพี่แกงแงให้เนี่ย
มันฟูขึ้นแม่นบ่ ใส่เบิ่งดูได้เท่าใดล่ะได้หลายแล้วบ่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่
โอ้ โอ
เอาเจ้าแงะเอามือแงะเอาเลย
้ ได้หลายล่ะ
เร็วเอามือแงะใส่เลย
เนี่ย นะคะ เรามาหาหอยแบบเราบ่ต้องไปซื้อนะคะ วันหยุดเราก็มาหาเราบ่ต้องไปซื้อเราก็แคะจั่งซี้เลยนี่
อืมซื้อ
แคะบ่ต้องเปลืองเงินเลยเนาะ
ซื้อเบียร์
อืม หาเงินหยังก็ซื้อเบียร์
เนี่ยเห็นไหม
ไส
ตัวเล็กแต่พอไปแช่น้ำแล้วมันก็จะฟองขึ้น
อืม แช่น้ำแล้วมันก็จะฟูพองขึ้นเนาะ สดๆไหนดูซิ อ้าว
เล็กจ้ะ
นี่นะคะ อ๋อ โอ้ นี่ไงคะนี่ตัวมันคุณ อ้าว ไม่เห็นเลยอ่ะ แยะ แงะ เออ จ้ะ แงะให้หน่อยค่ะ
อย่างเงี้ยหน่อยอ่ะเอาฝามา เพราะว่ามือค่อยมันมัน
อ๋อเหรอ
มันมีถุงมือแล้วมัน
ไหนดูซิ
บาดขาเราเห็นไหม
โอ้ย
อ๋อ
โชว์หน่อยค่ะ โอ้หนูคุณน่ะงามเนาะ โอ้ คุณน่ะ
อ่า
อ่า เสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะ
เสียข้อปนกันมัน
โอ้ พอได้กินกับแกล้มบ่ กับแกล้มหยังล่ะ เบียร์บ่
ก็เนี่ยสวยครับ
ไหน อืม
ถ่ายลง ติ๊กต็อก แล้วครับมือดีแล้วครับ
ผู้ใดอะ
ไม่หอยมันปิดไม่เป็นตัว
แค่แล้วมันก็จะเป็นตัวแบบนี้ มันจะเป็นตรงสีด้วยจ้ะเนี่ย แค่ออกมา อืม เออ บ่เห็นสัตว์ ไป อ๋อเป็นจั่งซี้ นี่จ้ะบรรยากาศ
โอ้ยใส่ขาวะ
เออ พี่เกียงเฮ็ดอย่าง ช่ำชองเลยเด้
เออ
อืม พู้นน่ะ แล้วเราก็แคะออกมาจั่งซี้จ้ะ เห็นจั่งซี้นี่ไปแช่น้ำแล้วมันสิโตฟูเลยจ้ะนี่ โตฟูใหญ่ขึ้นเลยนี่
ไม่งานก็ว่าอยู่ไม่ไงอยู่บางเหนือ
เออ
เออป้าวางเหลือไหมตอนไหนเปล่า
พู้นน่ะเทิงเทิงน่ะหลายอยู่น่ะ
เออ ของโทรไปหาอยู่บ่กินยังอยู่
อืม
มัน ที่กับต้น ที่กับต้นก็
ที่เฮ็ดมาละเอียดเฮ็ดเวียดมาละเอียดนะ ก็เลยโทรบอกเมีย
อืม
เออไอ้ท่านาไอ้
ต้อง ว่าสิมาอยู่ว่าสิเฮ็ดแพนเค้กให้เราอยู่ แล้วล่ะ เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไหนดูซิ ใส่ บอกเจ้าแค่ได้ล่ะ โอ
เด็กต้อง
้
ว่างให้นะ
ดูท่านผู้ชม
อ่ะแขนเลย
อืม
ระวังสาม
เออ
สามนอก
อืม
เสียงเป็นแบบ โชว์ Amazing แท้
สุดยอดเลยจ้ะ หอยจากธรรมชาตินะคะ จากธรรมชาติเลยจ้ะ อือ มันซ่อนแห้งเลยคุณน่ะ ใส่พริกแกงคุณน่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บเห็น
อืม คุณน่ะ เดี๋ยวมื้อหลังพาไปเก็บเห็ดด้วยจ้า ใส่มึงด้วยอ้ายมึงเจ้าคุณ
เนี่ยสวยไหม
ใส่
อืม เอากระป๋องมา เออมาวางไว้นี่เออ อืม
อืม อืม
อืมเห็นไหมง่ายเลยอันนี้
เด็ก
ด้วย เปลี่ยนจุด
อืม อืม อันนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยค่ะที่เราได้มา โตบักใหญ่เลยนะคะ โตใหญ่มากๆเลยจ้า สุดยอดเลยครับมาเพาะ เพาะเอานะคะ อันนี้เป็นหอยจากธรรมชาตินะคะ หอยจากธรรมชาติเลย นี่จ้ะ มากระเทาะเอาน้ำยังสีน้ำโขดหิน นะคะ กระเทาะเอาน้ำโขดหิน มันจะมีอัน ตุปูตุปูดอก ตุปูขึ้นมานะจ๊ะ นะคะ เมืองของพนักงาน พนักงานหาหอย มีพริกเกรียงนะคะ กับพ่อใหญ่ อีหยังละเอิญพ่อใหญ่สู้เขาเจ้าเอิญพ่อใหญ่สู้ หรือว่า พ่อใหญ่สมชายนะคะ นี่จ้ะ เราก็มาแคะเอาจังซี่ล่ะ
สองอัน ขอนั่งก่อนนะครับ
ไหนคะ
ตอบดูสิ ตัวใหญ่ไหม
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ บ่เห็น ได้หลายบ่ ได้หลายบ่ เออ นี่จ้ะ แค่ออกมาก็สิเป็นจั่งซี้ อ๋อ เป็นจั่งซี้ แค่เอานี่แค่ แค่แล้วเอามาใส่เนี่ยอะ อืม โอ้โฮ ได้หลายละ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย นี่นะคะ
อันนี้คือที่แงะมาแล้วครับ ตัวนี้น่าจะสมบูรณ์อยู่ นะครับ
นี่นะคะ
หืม
ตัวใหญ่มากเลย ดูสิ แล้วแทะเอาอย่างนี้นะคะ
ยังไม่ว่า ยังไม่ว่า
กด กดเก็บไว้
ถ้าบ่มีถ้าบ่มี ถ้าทำงานเราต้อง
นี่นะคะ โอ้โห เขาแกะแคะออกมา ดูสิ อืม อันนี้หอยนางรมจากธรรมชาติเลยนะคะ จากธรรมชาติเลยจ้ะนี่ หอยนางรมจากธรรมชาติ
เอาจากภาษาเนี่ยจะเอาภาษาไหน
เอาก็ภาษาอย่างนี้แหละค่ะ ว้าว ดูสิ ครั้งแรกนะคะเนี่ยที่มาเนี่ย
อืม
ไม่เคยมาแบบนี้เลย
อืมดูดิอ่ะ
ไหน โอ้ ดูสิ เขาหากันแบบนี้นะคะ
ดู
อ่ะดูเขากระเทาะนะคะ นี่คือมันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นแล้วก็กระเทาะกระเทาะ กระเทาะเสร็จแล้วนะ คอยดูนะคะ ตัวใหญ่ไหม ว้า
อืม
ว ตัวใหญ่สวยมากเลย ดูสิคะ สวยมากเลย ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลย ดูอีกนะเนี่ย
ไปหลุดไปแล้ว
ว้ายหลุดไปแล้วเสียดายมาก ค่อยๆกระเทาะนี่สิคะ โอ้โห ดูสิ ดูนะ ตัวนี้ใหญ่ไหม
อืมพอได้อยู่
ว้าว พอได้อยู่
เล็กแต่แน่นนะ
เล็กแต่แน่นนะคะ
<laughs>
อันนี้เราพอได้แล้วเราก็ไปแช่น้ำมันก็จะตัวใหญ่กว่านี้อีก เป็นสองเท่านะคะ
อืม
เห็นเขาว่ากันนะคะ
เน้นๆเลยเนี่ยอือหือ
ไหนดูสิ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม ว่าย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 อ่ะ
ว้า ว อ่ะ
เอามาเก็บก่อนเร็ว
เก็บใส่อันนี้เลยตะกร้าเราอยู่ไหนอ่ะ
มาเร็ว นี่ไงเอามาเร็ว
แป๊บนึงนะ
เอาจอมเป็นคนอันนี้พอแล้วพอ
โอ้ ดูสิ ดูที่เราได้สิคะ แน่น อันนี้คือเราหาได้นะคะ
อ่ะ แล้วก็เอาอันนี้แคะ
อ่า แล้วก็จะเอานี้แคะนะคะ ดูสิคะ แป๊บเดียวได้เยอะเลย อืม
เพียบเลย แกะเอาดิ
อืม อืม ว้าว ตัวใหญ่
อืม
สุดยอดเลยค่ะ อืม อ๋อ โอ้
อืมเพียบเลย
เยอะเลยเนาะ
อืม อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ้สิบเอ็ดสอง
อืม โอ อันนี้คือพี่เขาแคะมาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ให้ลำไยแคะเก็บเอานะคะ ว้าวนี่นะคะ
สวยไหม
แกะแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่มากเลยอันนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ นำมาฝากเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ลำไยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้า ตอนนี้ผู้ติดตามก็ประมาณร้อยยี่สิบจ้า เป็นกำลังใจให้ลำไยหน่อยเด้อ สวัสดีค่ะ